นะครับจ้องยอมรับโดยตรงเลยว่า หลังจากวันที่ 27 มีนาคมขออภัยครับเมษายนพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ เหตุการณ์เหยียบกันตายนะครับในขณะทำพิธีทางศาสนา นะครับในอิสราเอลนะครับเหตุการณ์ โควิด -19 ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาด 19 โควิดนะฮะ ไปทั่วโลกคงเป็นตัวสะท้อนนะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 กำลังย่ำแย่ลง นะครับ ในเชิงสถิติฮะหลังจาก 27 เมษายนอีกยกหนึ่งก็จะเป็น 26 พฤษภาคม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นการต่างประเทศนะครับน่าสนใจยังคงฮอตติดกับสถานการณ์เรื่องของบราซิลแล้วก็เรื่องของอินเดียโควิด -19 ยังคงระบาดอย่างหนักครับ วิกฤตไม่แพ้อินเดียบราซิลยอดผู้ติดเชื้อ 19 กลายเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับยอดตายจากโควิดพุ่งถึง 400,000 คน บราซิลนะครับกลายเป็นชาติที่ 2 ของโลกต่อจากสหรัฐอเมริกานะครับที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เกิน 400,000 คนที่ติดเชื้อ ขณะที่จำนวนผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกหลายเดือน เนื่องจากโครงการวัคซีนเป็นไปอย่างล่าช้าและการผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆด้านการเว้นระยะห่างทางสังคม สาธารณสุขอินเดียบอกว่าตายรายวันอยู่ที่ 3,000 กับ 1 คนนะครับน้อยกว่าอินเดียเพียงชาติเดียวส่งผลทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่การแพร่ระบาดมาเป็น 401,186 รายเป็นรองเพียงสหรัฐอเมริกาที่มีผู้เสียชีวิตถึง 590,000 รายเลยทีเดียวครับ สหรัฐก็เพ่นเรียบร้อยประกาศให้พลเมืองของตัวเองหนีออกจากอินเดียนะครับผวา การติดโควิด -19 รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถเอาอยู่ สหรัฐอเมริกาประกาศให้พลเมืองของตัวเองเดินทางออกจากอินเดียให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะที่ประเทศแห่งนี้กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับอินเดียพบผู้ติดเชื้อ 79,257 คนทำสถิติผู้ติดเชื้อวันเดียวสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก นอกจากนั้นมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่จำนวน 200,000 คนนะครับเพิ่งทะลุ 200,000 ท่ามกลางคำเตือนของผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงสูงกว่านี้ 3-5 เท่า ยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียในฝรั่งเศสนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์ B1617 ที่กำลังระบาดอย่างหนักในอินเดีย 3 เคสของประเทศแล้ว นะครับจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขถ้อยแถลงของกระทรวงสาธารณสุขของฝรั่งเศสบอกว่าในเคสแรกได้ทำการยืนยันเป็นผู้หญิงที่เคยเดินทางไปยังอินเดียและพำนักอยู่ในทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสส่วนคนอื่นอีก2รายซึ่งเดินทางไปอินเดียเช่นกันก็ติดเชื้อ เรียกกันว่าตัวกลายพันธุ์อินเดียซึ่งพักอาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส อินเดียพุ่งไม่หยุดนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กว่า 3.86 แสนคนนะครับตายเกือบ 3.5 พันคนปิดศูนย์วัคซีนที่มุมไบเป็นที่เรียบร้อย อินเดียปิดศูนย์บริการวัคซีนทุกแห่งในมุมไบเป็นเวลา 3 วันนะครับเนื่องจากมีวัคซีนไม่เพียงพอขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันพุ่งทุบ สถิติใหม่กว่า 380,000 รายกระทรวงสาธารณสุขของอินเดียมีการแถลง ว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 386,452 รายในรอบ 24 ชั่วโมงนะฮะมีคนเสียชีวิต 3,494 อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะเชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงจากการติดเชื้อและเสียชีวิตมีมากกว่า 5-10 เท่าตัวเลยทีเดียว ยูทูบเบอร์รายหนึ่งเล่นพิเรน อินโดนีเซียจ่อจะเอาผิดแล้วก็ตะเพิดออกนอกประเทศนะครับอ้างว่าใส่แมสทิปนะฮะเดินเที่ยวในบาหลี ปฏิบัติการมาตรการคุมโรคโควิด -19 ปรากฏว่ามีคนแหกกฎชื่อว่าโจสพาเลลินนะครับและเล อาเซ ผู้ถูกทางเกาะบาหลียึดหนังสือเดินทางและมีแนวโน้มว่าจะถูกขับไล่ออกจากอินโดนีเซียเร็วๆนี้โดยผลจากคลิปวิดีโอที่โพสต์เมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมากำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ จากคลิปดังกล่าวนะทำให้เห็นว่าเซถูกพนักงานความปลอดภัยของซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งปฏิเสธไม่ให้เข้าร้าน เนื่องจากเธอไม่ได้สวมแมสทั้งคู่กลับไปที่รถลินจึงเอาสีฟ้ามาวาดรูปเป็นหน้ากาก ลงบนหน้าของฝ่ายหญิงจากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกครั้งแบบเนียนๆโดยยามไม่ทันสังเกต เตรียมรับมือการอพยพครั้งใหญ่ได้เลยนะฮะคาดกะเหรี่ยงนับหมื่นส่อหนีตายทะลักเข้าไทยหลังจากถูกกองทัพพม่าทำการถล่มอย่างหนัก นะครับ ชาวบ้านเชื้อสายกะเหรี่ยงหลายพันคนนะครับเตรียมข้ามชายแดนเข้าสู่ไทยหากยังคงมีการสู้รบอันยาวนานระหว่างกองกำลังพม่ากับกองกำลังติดอาวุธที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นสมทบกับพวกที่หลบหนีสถานการณ์ความยุ่งเหยิงหลังจากเกิดการรัฐประหารสาเหตุหลักๆนะครับ กองกำลังกะเหรี่ยงให้การสนับสนุนกลุ่มประชาชนผู้ชุมนุมประท้วงและได้เข้าบุกทำการโจมตี ฐานทัพของฐานพม่าก็ใช้วิธีการเอาเครื่องบินลงบอม ตามพื้นที่ต่างๆบริเวณตามแนวชายแดนจนเป็นที่มาของการหลบหนีออกจากประเทศในระลอกที่1และระลอกที่2และช่วงนี้กำลังเข้าสู่ระลอกที่3ครับ เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นอีกนะครับชาวยิวเหยียบกันตายกว่า40ศพในขณะที่มีการทำพิธีทางศาสนาในอิสราเอล เกิดเหตุเหยียบกันตายเสียชีวิตหลายสิบศพในเทศกาลล็อกบีโอเมอร์นะครับซึ่งเป็นพิธีทาง ศาสนาของชาวยิวนิกายออร์โธดอกซ์ในอิสราเอลนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่าเป็นหายนะครั้งใหญ่ อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นขณะชาวยิวนิกายออร์โธดอกซ์หลายพันคนรวมตัวกันในสุสานเก็บศพของรับบีชีโมบาโยไฮนะครับนักปราชญ์ชาวยิวที่เสียชีวิตในช่วงทศวรรษที่2เพื่อทำพิธีทางศาสนาซึ่งมีการสวดมนต์ตลอดทั้งคืนร้องเพลงและเต้นรำเหตุการณ์ดังกล่าวผู้แสวงบุญแห่เข้ามา ทางตอนเหนือไม่เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ โจชัวหว่องแกนนำล่มเหลืองนะครับพร้อมแกนนำ3คนนะฮะที่เรียกร้องประชาธิปไตยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหภาพยุโรปรับสารภาพชุมนุมผิดกฎหมายรำลึกเทียนอันเหมินเมื่อ 4 มิถุนายน โจชัวหว่องฮะแกนนำเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงพร้อมเพื่อนนักเคลื่อนไหวอีก3คนให้การรับสารภาพจัดหาจัดการชุมนุมโดยผิดกฎหมายเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนปีที่แล้วเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การปราบปรามนักศึกษา ที่จตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งเมื่อปี 1989 นะครับล่าสุดวองถูกจำคุกแล้วในฐานความผิดเข้าร่วมจัดการชุมนุมผิดกฎหมายจากเหตุการณ์ประท้วงใหญ่ที่ฮ่องกงเมื่อปี 2019 นะครับได้ยอมรับสารภาพต่อศาลแขวง จัดการชุมนุมโดยไม่รับอนุญาตนะครับ เป็นภาพน่าประทับใจฮะปรากฏว่าลูกแกะ ที่เกิดมาพิการเรียนรู้เดินสองขาได้อย่างคล่องแคล่วนะครับลูกแกะตัวเล็กๆนะไม่ยอม ท้อต่อชีวิตนะครับเกิดมาพิการขาสมบูรณ์เพียงสองข้างเรียนรู้จนสามารถเดินสองขาได้แบบมนุษย์ ต่างกันก็คือไม่มีขาหน้านะครับภาพที่สร้างความประทับใจแต่แก่ผู้พบเห็นทางออนไลน์ แต่ ตอนจบหักมุมฮะพบน้องแกะพิการตอนนี้ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ สำหรับเชิงวิเคราะห์ขณะนี้การต่างประเทศเราคงเห็นนะครับว่ามีเหตุการณ์โดยเฉพาะในอินเดียในบราซิลยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีวี่แววว่าสถานการณ์โควิด -19 จะเบาลง ในสหรัฐอเมริกานะครับจากเดิมไปอันดับ1ตอนนี้มาอยู่อันดับ 3 อินเดียกลับกลายเป็นอันดับ 1พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นอันดับ 1 แต่การตายในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เชื่อว่าใครที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องสวมหน้ากากก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่อย่างไรก็ตามประเทศฝั่งสหภาพยุโรปอย่างน้อย 17 ประเทศซึ่งล่าสุดฝรั่งเศสนะครับก็พบการกลายพันธุ์ของโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย ซึ่งการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับกำลังส่งผลต่อประชากรของโลกเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับจ้องยอมรับโดยตรงเลยว่า หลังจากวันที่ 27 มีนาคมขออภัยครับเมษายนพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศเหตุการณ์เหยียบกันตายนะครับในขณะทำพิธีทางศาสนา นะครับในอิสราเอลนะครับเหตุการณ์ โควิด -19 ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาด 19 โควิดนะฮะ ไปทั่วโลกคงเป็นตัวสะท้อนนะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 กำลังย่ำแย่ลง นะครับ ในเชิงสถิติฮะหลังจาก 27 เมษายนอีกยกหนึ่งก็จะเป็น 26 พฤษภาคม นะครับที่จะมาอีกรอบหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะมีคนเสียชีวิตจำนวนมากเกิดขึ้น ในช่วงปลายปีถึงช่วงปลายปีพุทธศักราช 2564 นะครับในเชิงสถิติแล้วคนดังน่าจะเสียชีวิตอย่างน้อย 7 คนนะเฉพาะในประเทศไทยฮะต่างประเทศไม่นับ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กลัวค่ะ เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะมันจะต้องมีการ มีเสี่ยงอยู่แล้วด้วยหน้าที่ของเราที่เราจะต้องรักษาคนไข้ เราก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เหนื่อยล้า หวั่นไหว
ถามว่ากังวลไหมก็กังวลแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อะค่ะต้องทำ
ทุ่มเทสุดหัวใจ สายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้
หลายครั้งที่เราไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลพ่อแม่เราเลย เลยทำให้มีความรู้สึกว่า
แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี
ใกล้กับผู้ป่วยโควิดก็ต้องห่างจากครอบครัวค่ะไม่สุงสิงไม่ทานข้าวด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ